ก่อนจะเข้ารอบไปได้นะครับ
เป็นการพบกันระหว่างสองทีม
ส่วนในลีกนั้นล่าสุดนี้ไปเยือนชาตการที่จังหวัดพิษณุโลกมานะครับเสมอ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
11 ตัวจริงของพิจิตรยูไนเต็ดนะครับเจ้าบ้านครับ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูวันชัยสุวรรณอินทร์ครับ ทีมเยือนครับมาในระบบ 4-4-2 เหมือนกันนะครับศิริภพจงอ่อนกลางครับผู้รักษาประตูคู่เซนเตอร์ก็ทางเชียงปงมาปั้นเลยครับ
เอาละครับ
ครับ เริ่มคิกออฟครับครึ่งแรกครับทีมเยือนเคลียร์ก่อนครับนอร์ทเทิร์นนครแม่สอด ชุดสีชมพูครับบุกจากขวาไปซ้ายส่วนเจ้าบ้านครับชุดเก่งครับสีเขียวเข้มครับบุกจากซ้ายไปขวา มาถึงก็สาดบอลยาวเลยครับทีมเยือนเข้าทางของเดช ขานุเดชสืบเพ่ง แหมตรงนี้จะชิ่งกันบอลไปไม่ถึงครับยังแก้ไขมาได้ครับที่ลิมา สายลองยิงลูกนี้ บอลมุดไม่ทันเลยครับ ทักทายก่อนเลยครับอาบาอัลลิมาจังหวะนี้เจ้าบ้านครับ ของเกมเลยก็ว่าได้ครับดูครับเห็นช่องก็ลองยิงเลยครับ เป็นเจ้าสองครับรัญจปกรณ์ลองยิงลูกนี้เข้าสองมือสาประตูศิริภพ จะออกบอลเร็วลูกนี้ครับเตะยาวๆขึ้นมาเลย คู่นี้ถ้าใครชนะเนี่ยได้ลุ้นเลยเพราะว่าอีกคู่นึงเจอเองนะครับพิษณุโลกกับอุตรดิตถ์ ฟรีคิกยิงลูกนี้มันตรงกรอบก็จริงมันเบาครับศิริภพรับสบาย อาเมดตามไปเก็บได้อาเมดแต่มีตัวดีเลยแล้วครับอาเมดหาช่องเข้าครับอาเมดล็อกเข้าซ้ายลูกนี้เปิดเข้ามาเสาสองได้โคครับพาตินี่เรียบร้อยครับ โอ้ 1-0 ครับนครแม่สอดบุกมันนำพิจิตรยูไนเต็ดครับจากเซนดริกพาตินี่ครับแล้วบอลเนี่ยมาเข้าทางของเซนดริกก็เก็บได้ครับ อาเมดนี่หาช่องเข้าครับ หลบพานุมาตรมาได้แล้วซ้ายเปิดครับไปเสาสองนี่ยืนแล้วขึ้นสูงไอ้ เป็นเตะมุมของเจ้าบ้านครับ ปริญญาโยนด้วยซ้ายเข้ามาลูกนี้ได้โคกไม่ตรงกรอบแล้วครับ นั่นของอนุราชครับ ดูครับบอลโยนเข้ามาเนี่ยถึงก่อนพิษณุนะครับแต่คุมทิศทางไม่อยู่ครับพยายามจะฟ้องฉลับไม่ได้ครับ แล้วก็ผู้ตัดสิน ณรงค์ศักดิ์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ BYD Dolphin League 3 โซนภาคเหนือครับ
หมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ
พิจิตรยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับตามหลังนอร์เทิร์นนครแม่สอดอยู่ 0-1 ครับ
นอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ด
รัญจปกรณ์อยู่ที่บอล รัญจปกรณ์เคลียร์บอลครับ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับ พิจิตร ตัดกลับมานี่บอลพิจิตรลุยขึ้นมาครับเอาละครับ พานุเดช ยกไปตรงกลางครับแอลินเซ่ลูกนี้พานิวันขึ้นมงชนกันเองครับเอาครับเข้าทางรัชปกรณ์ ขวายิงลูกนี้เสาครับโอ้โห วันนี้วันอาทิตย์แต่ยิงชนเสาครับรัชปกรณ์โกเซนเฮียครับถึงจังหวะจะได้ก็ชนเสาอีกครับดูครับพลาดแล้วครับคู่เซนเตอร์ของ แม่สอดครับรัชปกรณ์เนี่ยเอียงด้วยขวาแล้วบอลมันไม่มุดให้ครับพุ่งมาชนเสาปริญญา ออกมาที่อิสเรศ ให้เข้าในมาพาตินี่ของอารินเซ่พลิกได้อารินเซ่ดึงเข้าขวาไม่มีช่องไหลมาซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะนี้เปิดแพ้แล้วทำได้ครับ ไม่รอดครับแม่สอดโดนตีเสมอครับ โอ้โหจากปริญญาขัตติยะครับ ดูจังหวะของอิสราเอลครับจังหวะได้ประตูครับ ให้มาอารินเซ่แล้วคืนกลับมาให้ท่านของปริญญาที่มายืนรอครับบริเวณแถวจุดโทษแล้วครับ ความคล่องตัวอารินเซ่ครับพาบอลหนีแล้วให้ทะลุมาเลยครับ และยิงดีด้วยครับปริญญาเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ สิริภพยืนอยู่กลางประตูหมดสิทธิ์แล้วครับเจอแบบนี้ ยิงย้อนด้วยและยิงดีด้วยครับ ต่อ ฟรีคิกครับรัญจปกรณ์ลองยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับโอ้ไปชนใส่เสาหลังครับ โอ้โหสิริภพครับบินไปสู่ตัวครับดูครับจังหวะยิงครับ ปั่นแล้วมันบอลมันมุดช้าไปหน่อยครับ แต่ตรงกลางยังเก็บได้อาเมด กลับหน้าหาประตูแล้วอาเมดจะลุยเข้าไปเมดดึงเข้าซ้ายลูกนี้จิ้มชิง 1-2 ซ้ายอาเมดลองยิงลูกนี้โอ้โหบัญชัยต้องเซฟครับ ล้มตัวปัดเอาไว้ได้ครับ ดูภาพช้าครับ อาเมดนี่ลุยเข้ามาทำชิ่ง 1-2 ครับจะโดนไหลคืนให้ครับแล้วซ้ายลองยิงครับ บัญชัยนี่ จังหวะนี้ลงมาก็อารินเซ่วิ่งแข่งครับลูกนี้วิ่งแซงได้อารินเซ่โดนพิษณุ สกิดด้านหลังล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไม่ได้ยินเสียงนกหวีดในสนามนะครับ แต่ว่าผู้ตัดสินให้ฟาวล์นะครับ เอาครับพิษณุฟาวล์นะครับแล้วจะเป็นแล้วก็โดนใบแดงนะครับพิษณุเรียบร้อยครับ ดูจังหวะของอำนาจครับหัวตูมเดียวมาเลยครับแล้วพิษณุ วิ่งแข่งอารินเซ่แซงได้ครับโอ้จังหวะฟาวล์นอกกรอบครับ แล้วก็ คือในสนามไม่ได้ยินเสียงนกหวีด เอาละครับใครจะเป็นคนยิงครับ ลูกนี้ลองยิงโอ้โหไม่เข้าครับหลุดข้างเสาครับ ปั่นอ้อมกำแพงครับแล้วบอลมันไม่โค้งเข้าประตูครับ บอลมันเลี้ยว บอลออกครับเป็นบอลทุ่มของแม่สอดเวลาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินณรงค์ศักดิ์
หมดเวลาการแข่งขันนะผลการแข่งขันปรากฏว่า
กับกันครับ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน90 นาทีครับ
แห่งลุ่มน้ำน่านนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของพิษณุโลก FC